สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราก็จะมารีวิวนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ทำ disk เบรกหลังนะครับสำหรับ Suzuki อาร์ ซี หนึ่งร้อย คันนี้นะครับว่าเราใช้อุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ สำหรับการ แต่งนะครับให้มันเป็น disk หลัง ให้มันดูออกออกมาดีที่สุดเท่าที่เราทำได้ แต่ว่าไม่ได้ว่าหมายถึงว่าสวยที่สุดนะครับ แต่ว่าเป็นแนวทางสำหรับท่านที่จะเอาไปประยุกต์ หรือจะเอาไป ทำงานต่อเอาไปตกแต่งแก้ไขอะไรเงี้ยเพื่อเป็นแนวทางเป็นนะครับ เป็นแนวคิดเดี๋ยวมาชมนะครับว่าเราใช้อะไรบ้างนะครับเดี๋ยวมาชมกันดูนะครับ เริ่มกันเลยนะครับ เริ่มจากนี้เลยครับ เริ่มจากด้านนี้ก่อนนะครับอันนี้เป็นสเตอร์ของ Sonic นะครับอันนี้ของเป็นของ Sonic นะครับแล้วก็ ดุมสเตอร์เป็นของ Sonic อันนี้ก็ ดุมล้อหลังก็เป็นของ Sonic นะครับตัวนี้ครับ นะครับ เป็นของ Sonic ครับเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กันนะครับมาชมฝั่งนี้กัน สำหรับจาน disc ก็เป็นของเวฟนะครับเวฟร้อยยี่สิบห้านะครับ อันนี้เป็นของ เวฟร้อยยี่สิบห้าแต่ว่า ชุดชุดแต่งนี้ครับ ดิสดิส ปั๊ม disc เป็นนี้เป็นปั๊มแต่งนะครับปั๊มแต่งนะครับซื้อมีขายทั่วไปนะก็ไปดูหาดูแล้วกันนะครับว่าราคาประมาณเท่าไหร่มีให้เลือกหลายเกรดนะครับแล้วก็มีสายก็ใช้สายถักอย่างดีนะครับ
สวยจังเลยอะ
นะครับ นะครับ
คันเนี้ย
ก็เป็นโช้คแต่งมีขายทั่วไปนะครับโช้คพวกนี้โช้คแต่ง มีขายทั่วไปนะครับ แต่ว่าเราต้องมาใส่ตัวต่อนะครับใส่ตัวต่อของ เวฟร้อยสิบไอนะครับเป็นตัวต่อนะครับคันนี้เป็นน็อตกลึงทั้งคันเลยที่ผมทำนะครับจะเป็นน็อตกลึงทั้งคันค่าน็อตก็ น่าจะ ครึ่งหมื่นแล้วมั้ง นะครับอันนี้เราก็มาใส่ประยุกต์ใส่ตัวนี้เพื่อจะเก็บสาย disc นะครับ สาย disc นะครับเดี๋ยวมาชมอันนี้สำหรับพักเท้านี้เป็นพักเท้าของ เอ่อ แซด อาร์ นะครับตัวนี้เป็นของ แซด อาร์ ครับ เป็นของ แซด อาร์ แต่ตัวนี้ ตัวนี้เป็นของ Suzuki Swing Swing นะครับแล้วผมเอามาตัดแต่งนะครับผมเอามาตัดแต่งนะครับแล้วก็เอามาเพิ่มตัวนี้ ทำแผ่นเพจ เอามาชุบทำแผ่นเพจขึ้นมานะครับ ทำแผ่นเพจเพื่อจะยึดตัวปั๊มตัวนี้ ผมต้องการให้มันเป็นรูปแนวเนื้อนี่มันจะได้ดู คลาสสิกดูหน่อยนึงถ้าตรงๆมันก็จะดูทื่อๆไปก็เลยออกแบบเป็นแบบนี้แล้วแต่ใครชอบนะครับว่าจะทำแบบไหนอันนี้ผมก็จะมาทำเป็นตัวตัวยึดแบบนี้ ครับตัวแบบนี้ นะครับ ครับเป็นตัว แขวนนะครับ แขวนถังถังดิสถังน้ำมัน ถังน้ำมันเบรกนะครับ เพื่อความสวยงามแล้วก็ทำเป็นแบบนี้ลดลงมาเรื่อยๆนะครับ ตัดต่อ แต่ว่าช่วงนี้ช่วงนี้มันจะยุ่งยากนิดนึงนะครับ ช่วงช่วงคันเบรกนะครับ คันเบรกตัวนี้นะครับ การเบรกเราก็ใช้ของเดิมนะครับ การเบรกใช้ของเดิม แต่ว่ามันจะยุ่งยากยุ่งยาก เดี๋ยวมาชมด้านล่างดูนะครับ นะครับ จะประมาณนี้ นะครับ ก็มันจะยุ่งยากเพราะว่า อ่า เพราะว่ามันจะต้องเอามา เอามาทำตัว ดึง ดึงเอ่อสต็อปเบรกหลัง พร้อมกับมาทำตัวกระทุ้ง กระทุ้งตัวนี้นะครับ นะครับผมทำแกนทำอะไร ต่อเนื่องมานะครับก็จะให้มันเป็นชุดเดียวกัน นะครับให้มันเป็นชุดเดียวกันทำงานร่วมกันนะครับมันก็เลยตรงนี้จะออกแบบเองนะครับมันดู ให้มันดูสวยงามนิดนึงนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับชุดชุดเบรกหลังนะครับ นะครับชุดดิสหลังก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวรอเสร็จนะครับคันนี้เสร็จแล้วเราก็จะมารีวิวอีกทีนะครับว่า ว่า เบ็ดเสร็จจบไปที่เท่าไหร่นะครับคันนี้นะครับแต่ว่าเราก็เลยมา รีวิวรายละเอียดให้ชมนะครับว่าเป็นยังไง เดี๋ยวมาชมฝั่งนี้หน่อยก็ได้นะครับ อันนี้ อันนี้ก็จะเป็นตัวนี้ก็เป็นอย่างนี้เหมือนกัน นะครับ เป็นของสวิงนะครับตัวนี้เป็นของสวิงนะครับ เป็นของสวิง นี่ก็เป็นชุดแต่งทั่วไปนะครับมีขายทั่วไปนะครับ ทั่วไปนี่ก็ตัวต่อเหมือนอย่างที่ผมบอกนะครับประมาณนี้นะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ การเดี๋ยวรอมามาชมตอนจบอีกทีนะครับว่าคันนี้จะออกมาเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ชมอีกทีนะครับตอนจบนะครับ ก็น่าจะอาทิตย์นี้ก็เสร็จแล้ว รอเบาะปาดเบาะเสร็จก็เสร็จแล้วคันนี้นะครับ นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ